และนี่ก็คือโปรเจคเตอร์ที่ผมนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมรีวิวที่ดีต้องมีคะแนนนะครับเจ้า RD802 ตัวนี้นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ กราบสวัสดีแทบเท้ายาวไปถึงส้นตีนแฟนคลับทุกคนนะครับผมก็กลับมาพบกันกับหม่องได Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับนี่เลยมินิโปรเจคเตอร์ที่ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับสินค้าที่ผมนำมารีวิวเนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ผมซื้อมาใช้เองไม่ได้มีโฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับซื้อมาในราคา 1,199 บาทจ่ายจริงประมาณ 1,293 บาทไม่เกิน 1,300 พูดง่ายๆนะครับ Lazada ส่งมาไม่เกิน 1,300 เก็บเงินปลายทางอีกด้วยโอเคบอกแบบนี้นะครับว่าปกติทุกวันหยุดของผมเนี่ยนะครับผมจะชอบดูพวกหนังดูละครอะไรแบบนี้นะครับก็เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยอยากจะดูแบบจอใหญ่ๆก็เลยไปเจอเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้มานะครับเขาบอกว่าขยายได้120 นิ้วโอ้โหแม่งสุดยอดมากก็เลยซื้อมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับในกล่องก็จะมีนี่ฮะโปรเจคเตอร์1ตัวนะครับถอดฝาเรียบร้อยนะครับแกะฝาเรียบร้อยฝาปิดอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะขนาดกระทัดรัดนะครับมือจับได้พกพาไปไหนสะดวกนะครับ นี่ นะฮะให้ดูใกล้ๆนะครับชื่อรุ่นก็คือ RD802 นะครับ RD802 นะครับเป็น LED อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างข้างหลังเนี่ยก็จะมีตัวนี้เสียบอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับโอเคอะแดปเตอร์ เสียบให้ดูเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันแบบรวดเร็วส่วนตัวนี้เป็นพอร์ตหูฟังนะครับเสียบหูฟังก็ได้หรือเราจะเสียบต่อกับลำโพงก็ได้นะครับเนี่ยมันแถมมาด้วยนะครับ สิ่งที่แถมมาอีกอันหนึ่งก็คือรีโมทนะครับรีโมทคอนโทรลเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเล่นง่ายขนาดไหน โอเคสมมุติว่าเราจะเสียบลำโพงก็เสียบเข้าไปประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวถอดออกก่อนส่วนปุ่มกดนะครับก็จะมีนี่ครับซ้ายขวาอันนี้ปุ่ม power เปิดปิดนะครับเปิดปิดปุ่มซอสปุ่มเมนูซ้ายขวาล่างบนอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถปรับได้มันปรับได้ทั้งแสงสีเสียงนะครับปรับความคมชัดอะไรได้หมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเดี๋ยวผมจะฉายโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับไปที่กำแพงสีขาวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพที่ได้กันนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้อง วางโปรเจคเตอร์นะครับเอาไว้นะครับวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะวางไว้กับกล่อง 2 เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วเราก็เสียบนะครับนี่ครับสาย HDMI นะครับสาย HDMI เสียบเข้าไปเลยนี่ฮะมีแค่2สายง่ายๆครับวางไว้ตรงนี้เนี่ยจะสามารถเอาไว้ใส่ขาตั้งได้ด้วยนะครับแต่มันไม่ได้แถมมานะครับน่าเสียดายมากแล้วก็ใช้แบบตามมีตามเกิดนะครับเปิดนะครับปุ่มเปิดตรงนี้นะครับกดเลยโอเคเดี๋ยวรอดูภาพที่ได้นะครับ
ตราบใดที่ได้อยู่กับเธอ
อันนี้คือเสียงที่ได้นะครับ
ก้มหัวนะ
อ่ะ คราวนี้ดูแสงที่ได้นะครับนี่คือแสงที่ได้นะครับยิ่งถอยมาไกลเท่าไหร่จอก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ที่ผมฉายอยู่ก็น่าจะประมาณทีวี40 นิ้วนะครับ40 นิ้วนิดๆปรับภาพได้ที่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ปรับภาพได้ ถามว่าภาพคมชัดไหมก็
เจนทำแล้วคะ
ระดับ 70% ครับก็ปรับเอาในระยะสายตาเรานะฮะเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับผมจะปิดไฟให้มืดทั้งหมดนะครับปิดไฟสตูดิโอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ค่ะ หาได้แค่เสาส่งสัญญาณที่ใกล้ที่สุด
นี่ครับภาพที่ได้นะครับนี่คือภาพที่ได้จาก มินิโปรเจคเตอร์ตัวที่ผมซื้อมานะครับมันก็ไม่ได้คมชัดมากเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าก็พอดูได้นะครับ
เธอถึงไม่คุยกับคาเรลตั้งแต่แรกอะ หรือเรื่องที่พ่อทำกับเธอเหมือนเธอเป็นนักโทษเลย
ตอนนี้อยู่ประมาณ50 นิ้วนะครับ
ที่พ่อทำกับหนู
50 นิ้วนะครับในห้องนะครับปิดไฟแล้วดูแบบคมๆเลยนะอันนี้เดี๋ยวปรับนะครับปรับความคมชัดนะครับ และนี่ก็คือโปรเจคเตอร์ที่ผมนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมรีวิวที่ดีต้องมีคะแนนนะครับเจ้า RD 802 ตัวนี้นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ 6 คะแนนครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าทำไมถึงให้ 6 คะแนนนะครับจริงๆแล้วราคาพันกว่าบาทนะครับพันต้นๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่น่าจะซีเรียสอะไรมากนะครับแต่ผมเนี่ยชอบความคมชัดมากกว่านี้นะครับก็น่าจะไปหาโปรเจคเตอร์ตัวใหม่นะครับที่มันราคาประมาณ 3,000 up นะครับก็น่าจะตอบโจทย์มากกว่านี้แสงถือว่าอยู่ในระดับ 70% สำหรับคนที่ดูแล้วไม่ซีเรียสนะครับสามารถที่จะซื้อได้นะครับอันนี้ก็ไม่น่าเกลียดส่วนเสียงที่ได้ยินเนี่ยนะครับก็ไม่น่าเกลียดครับเราสามารถที่จะฟังได้นะครับผ่านเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้เลยใครที่มีลำโพงก็สามารถต่อลำโพงได้นะครับรีโมทใช้งานง่ายมากนะครับรีโมทก็แค่เข้าไปที่เมนูปรับตั้งค่านะครับแสงสีเสียงอะไรได้หมดเลยก็ใช้ง่ายนะครับขั้นตอนตอนนี้ผมไม่ได้เอามารีวิวนะครับน่าจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเจ้าตัวนี้ 1,199 บาทนะครับรวมค่าขนส่ง 1,293 บาทสั่งได้ที่ Lazada หรือจะเป็น Shopee ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ไม่ได้ขายของนะครับนำมารีวิวสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับครั้งหน้าโอกาสหน้าผมมีอะไรมารีวิวนะครับก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
I give you my heart.